โจสวัสดีครับผมคุณตุ๊กกี้สวัสดี
ยาวขนาด
สวัสดี จำเสียงหัวเราะได้
ต่อยเลยต่อยเลย เอาคุณโจพอละพอละ
ของแท้ของแท้ของแท้ พี่เหน่งของแท้
ครับ
ของแท้ของแท้
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ๋อ นี่
ตรงไหนคะเลี้ยวซ้าย นี่หรือเปล่า
ใช่ไหม
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามทางหลวงชนบท
ไหนตรงไหน
นครปฐม 4006
จอดตรงนี้ก่อนก็ได้นู่นนู่น โอ้โห น่าจะเป็นพี่เหน่งหรือเปล่านู่น
พี่เหน่งพี่เหน่ง
โอ้ ระวังนะ รถข้างหลัง
เหน่งคอนถมเลย อ๋อ
น่ารัก
น่ารัก บ้านเขา
อ๋อ นี่นะตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงพี่เหน่งคอนถม
ใช่ไหม
เดี๋ยวทรงใหม่ถอยใหม่
ทำเลยครับ
ได้ยาวขนาด
โจสวัสดีครับผมคุณตุ๊กกี้สวัสดี
สวัสดี จำเสียงหัวเราะได้
ต่อยเลยต่อยเลย เอาคุณโจพอละพอละ
ของแท้ของแท้ของแท้ พี่เหน่งของแท้
ครับ
ของแท้ของแท้
ผมถึงแล้วครับ
พี่เหน่งฮะของฝากพี่เหน่งครับ
อ๋อฮะ
ของฝากพี่เหน่งครับ
ครับ
สวัสดีครับแม่
อุดมสมบูรณ์แท้
ไป
ตัวจริงตัว
ครับ
ไปเลย
จริง
ผม
ไปเลยไปเลย
น่ารักน่ารัก
ผ้าห่มไม่ใช่พี่ เอาไปเลย นอกนั้นเอาไปเลย
พี่เพลงเราอยู่ตรงไหนเขาติดถนนใหญ่นะ
สองตัวใช่ไหม
เขาติดถนนใหญ่
เช็ครอเลยเดี๋ยวให้น้องเข้าไปเอา
จ้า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 โอเค จ้า
ครับครับครับ ของมันเอาด้วยไหมสายไฟ
แอมเพื่อเปียกเอาเลยค่ะ พี่เพนไปอันนี้ก่อน
เอาครบแล้วครับ
ไป
ถ้าไม่ใช่เย็นไว้3 วัน
ขอบคุณมากเอาแบ่งให้พี่เอาแบ่งให้พี่เพนด้วยพี่เพนก็เอา
แม่คนนครปฐม
ใกล้นครปฐม
ของฝากจากนครปฐมเพียบ
นี่คุณโจนี่แกะแล้วนะ
อ๋อครับ
เอาไว้ทานบนรถ
อะไรคะพี่หนึ่งอันนั้น
ได้ครับ
ข้าวหลามมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว
อ๋อ
แล้วก็บะจ่าง แล้วก็
ไม่เป็นไรตัวนี้ตัวเย็น
สังขยา
ตัวนี้เย็น
นี่ตัวเป็นๆนะคะ
ครับขอบคุณคุณ
ตัวเป็นๆนะพี่เหน่ง
ครับ
ครับพี่เน่งเอาไว้
ครับครับ
อบอุ่นอยู่
นี่ก็เพิ่งทำมาร้อนๆเลย
ของฝากนครปฐม
ใช่บอกว่าของวันซืนไม่เอานะเดี๋ยวเสียชื่อ เอาไปส่งนี่มาจากสุรินทร์นะ เดี๋ยวเสียชื่อเดี๋ยวเสียชื่อ เขาก็
สุดยอดสุดยอด
โทรเรียกเอาใหม่ๆมาเลย
ประชาชนอ่ะ
เนี่ยรุ่นเดียวกัน
คุณโด่ง
เนี่ย
คุณโด่งทำไมถึงได้ติดต่อเราไปคะเนี่ย
ถามแล้ว
ไปหาเจอได้ยังไงคะ
วันนั้นผมก็มาสองรอบแล้ว
เจอจากเพื่อนนะ
วันนี้ก็ซื้อข้าวมันไก่มาให้แล้ว
เพื่อนที่ชื่อลลิตพันธ์นะที่เขาเป็นเจ้าของโรงกลึงอ่ะ
บอกเขาอยากทานข้าวมันไก่
อ๋อ
ข้าวหมูแดงเอาไหมเขาบอกข้าวหมูแดงไม่เอา
เขาบอกมาบอกให้รีบโทรให้รีบโทรเลยผมว่าสองจิต
อืม
บอกข้าวมันไก่อย่างเดียวเลย
สองใจ ก็เลยโทรไป
อ๋อเพื่อนที่รู้จัก
อืม
คุณโจ้ที่เขาดูรายการคุณโจ้อยู่
ใช่ครับ
อืมให้โทรอ๋อแม่ก็ แม่หวัดดีค่ะ
แขนแก ทางนู้นแกใช้ไม่ได้แล้วเมื่อเช้าก็ล้มมา
ค่ะ อืม อาบน้ำกันตรงนี้
ใช่ครับได้เห็นกันเปิดโล่ง
อืม อืม
ขอบคุณครับ
จะได้ไม่ต้องเดินยาก
มาช่วยด้วยใจเนาะเอาแบบง่ายๆเนาะ
เจ๊เข้าไป เจ๊จับเจ๊จับคุณโจ้ดิ
อ่ะ มอบ เรามอบกัน เป็นเงินยังชีพเนอะ ให้พี่ไปบริหารจัดการเองเป็นเงิน 10,000 บาทจากเงินบริจาคจาก สายบุญ SURINTV นั่นแหละทั้งในแล้วก็ต่างประเทศร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีพัดลม2เครื่อง มีหม้อหุงข้าว มีกระติกน้ำร้อนจากคุณสุพรรณีนันทิรุตนะเจ้าของโรงแป้งมัน นะโรงงานไฟฟ้าแล้วก็สายบุญ SURINTV ทุกคนทุกท่านเขาบริจาคมาผ่านสมาคมเนาะ
พวกไข่พวกอะไรก็ได้ทำกับข้าวเนาะ
ค่ะ
ข้าวเขาเอามาแล้ว
เขากินยากค่ะผักเขียวก็กินไม่ได้ เผ็ดกินไม่ได้กะทิกินไม่ได้เขากินยากมากฉัน
อ๋อ
บางทีเห็นก็ไม่ค่อยได้ไปตลาดไปทุกวันก็ไม่ไหวนะ
อืม
เราอะ
ค่ะ ดีมากเลยยัง
เอาไว้
ดู
อุตส่าห์ได้
ให้คุณแม่ทาน
เหลนอีกสอง
ดูแลเนาะ
แกะกินได้เลย
คน
ค่ะ
ไอ้พวกหลานๆบอกว่า
ยูโรใช่ไหม
เออ
เขาชอบ
ป้าแหม่มกูสบายแล้วลุงถึงไม่อยู่ที่ไหนได้มารับอีกบ้าง มัน
ๆฮะ
ติดต่อไปเราเห็นเงียบไปเลยเนาะเพราะว่าไปยุ่งอยู่ชายแดนอยู่ <laughs> ไปช่วยทหารอยู่
สองจิตสองใจอะตอนแรกอะที่ติดต่อไปอะ
ยังไงคะ เออ
ไม่คิดว่า เห็นไอ้ลลิตพันธ์บอกว่าให้รีบติดต่อไปเลยเดี๋ยวงานเขายุ่ง
ยานั่นแหละ
ติดต่อไปเร็วจะได้เร็วจะได้รับความช่วยเหลือเร็วอะ
อืมค่ะ
นะฮะ
เป็นใครก็
แล้วก็เขายุ่งอยู่ที่ อะไรอะสุรินทร์ช่วยเหลือ
ช่วยทหารช่วยทหารทางโน้นอยู่ค่ะ
ช่วย ใช่ช่วยทหารทางนู้นนะครับ
อันนี้ก็ พักเบรกทหารก็พักเบรกทางโน้นเราก็เบรกทางโน้นก็เลยรีบมา
ครับ
ช่วยคุณโด่ง
ครับ
พี่โจก็รีบมา
ซึ้งใจมากเลยผมปลื้มอะ พูดอะไรไม่ออกอ่ะมันจุกไม่ออกผมอ่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาช่วยแล้วเนาะ
มันจุกจริงๆครับ
คุยกับแม่ไป
แกะเลยพี่เหน่ง เดี๋ยวจะได้เปลี่ยน เนี่ย เอาเลยเอาแม่เอาเนี่ยมุ้ง
ของหลังใหญ่
สองอันเอาไปได้เลยไว้เปลี่ยนเลย
นี่ 10 ฟุตไม่หาซื้อไม่มีอ่ะ
อ๋อฮะ10 ฟุตนี่คือกลาง
ใหญ่เลยครับ
เรากับกลางมุ้ง
เดี๋ยวพี่เหน่งกับพี่เพนช่วย
กลางเลยเตียงลม
มันเสียบปลั๊ก
มีเชือกหรือเปล่าเชือกหูเรากลางข้างล่างก่อนนะคะ
อันนี้ตัวไหลเสริมฮะเอาไว้ในรังครับตัวไหลเสริม อันนี้ตัวปั๊มลม นี่เรากลางให้เลย
ไหนมุ้ง
ไม่มีใครทำให้ลำบากอยู่ดิชีวิต
พัดลมก็มีมา ให้สองตัวนะคะใหม่ใหม่ที่ฮาตาริ
เราเนี่ย พี่โอน เงินค่าเตียงลมไม่ต้องบอกชื่อพี่นะ
เอาบอกก็ได้
คุณอะไรนะ
พี่นิตยา
พี่นิตยา
แต่ว่า
ไม่บอกนามสกุลเนาะ
ไม่บอกนามสกุลค่ะ
พี่ดึงเลย
พอฟังปุ๊บแบบ โทรมาปั๊บอ่ะไม่เป็น เดี๋ยวช่วยซื้อ
กัดตายไปแล้วเนี่ย
ดึงไปข้างหลังเลยฮะใครเอากล้วยมาให้
มารอแล้วก็9 โมง
พี่เหน่งอ่ะ เอาก็ ไม้ตะขอ
ไม้ตะขออาวุธ
เขาอาวุธ
เป็นมือเป็น
พอทัดเปิดอะไร
อ๋อ
พี่ดึงไปพี่ เดี๋ยวจะได้ต่อ
เดี๋ยวตัวเขาต้องเหยียบ ค่อยๆช้าครับ
ต้องไปอยู่กับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องทำให้เลย
เอาออกเลยฮะ
กลับให้ใช้
นั่นมีที่หมุนอะ เปิดลมอะ
ปั๊มแล้ว 70%
เริ่มเข้าแล้ว
ที่ผมสร้างทำมาตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติอนาคตชาติเป็นพลวัตปัจจัยให้คุณโด่งและคุณแม่ หมดสิ้นเวรกรรมเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ภพภูมิหมื่นแสนกฎจปานที่ผ่านมา ขอให้บุญที่ผมทำ ปัดเป่า ให้ กรรมที่มันเกิดจากการกระทำในอดีตชาติ
คุณดวงเกิดมาอาการ
คนนี้
ครับ
คนนี้เป็นคนดูแล
อย่างเดียวอย่าไปเสีย
ฉันคนหุง
หาอาหาร
คนหุงข้าว
หนูยังเห็นพี่โด่งเล่าให้ฟังหนูยังแอบชื่นชมอยู่เลยว่า
ก็เขาไม่พี่น้องเขาไม่เอา พี่น้องเขาไม่เอาเขาพี่น้องเขาอยู่เรียงเลย เขาบอกว่าเล็กๆไม่ได้ช่วยเขา
เขาก็ตาม
ไม่ค่อยได้ช่วยเขาเล็กเขาก็ไปเลยไงเขาก็ไป
เขาบอกว่าเขาก็32ขั้นอย่างเดียว
ตอนนี้เขาบอกคนเดียวไม่เป็นไรก็เอามีคนใหม่ด้วยเขาก็ไม่เอาเลยไม่มาเลย
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่ช่วยเหลือเกื้อหนุน
พี่โด่ง
ครับ
พี่ตุ๊กกี้ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่โจ้ขอบคุณครับ
ครับครับพี่ครับบุญรักษาครับพี่ครับ
นี่พี่เหน่งมาคันนี้นะคะ เผื่อใครอยากได้ทะเบียนรถ
46 กับ 45มันใกล้กันนี่
อันนี้พี่เพนมาคันนี้
อ่า
ขอบคุณพี่เพนแล้วก็พี่เหน่งด้วยเจ้าของพื้นที่มาต้อนรับเรา
ขอบคุณ
แล้วก็มาช่วยคุณโด่งด้วย
ขอบคุณพี่น้อยด้วย
อ๋อขอบคุณพี่น้อย
พี่น้อยสายบุญนครปฐมโทรมาหาที่พักให้โจ้ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอตัวเลขเด็ดดังเด็ดดีออกจริงที่กองฉลากด้วยนะ
เนาะ
เพราะว่าเราทำบุญเยอะมาก นะแล้วก็คิดว่าบุญจะหนุนนำ
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่ครับ ฝากดูแลกันเด้อ
บาย อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายนะคะ พี่เพนป้าเพนจอดรออยู่ปากทาง พี่เหน่งน่าจะถึงแล้ว100 เมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท นครปฐม 4006
นครชัยศรี
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท นครปฐม 4006 อีก 2 กิโลเมตร
อีก2 กิโลเมตร